หมูเห็ดอันหนึ่ง
ใช้ไก่เจ้าว่ามีคอไก่คือมีไก่
นี่
โดยสบายดีเด้อ
ไข่นะ
โอ้สบายดีบ่คำเนาะพี่น้องเนาะ
ไก่ไข่ สบายดี
โอ้น้องโจ๊ก
ไก่ก็ไข่เลยพี่
บ่คำมาลมหยังกับน้องน้ำ
ใครเลย
โดยไข่
เพชรอันนี้เนาะ
กันนั่งโอ้ลมกับน้องเพิ่น
โอ้โหแล้วช่างเป่าถูก
นั่งอารมณ์กับน้องเพิ่นบ่ โอ้พี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผยChannel คือเก่าอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอามาพบมาพ้อกับบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านแก้งกระเบาพี่น้องเอ้ยเนาะ เมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้มา เพื่อนของแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นนี่แหละพี่น้องเนาะก็ มานำกันคือเก่ามื้อนี้กับทีมงานเนาะ บ่าวแสนบ่าวต้าบ่าวจิตบ่าว คำอุทุมพรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะกับบ่าวเวียดแน่ หกคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นั่งรถมากันยัด ปานกากระป๋องพุ่นแหละพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้ก็บ่พี่น้องเนาะบรรยากาศก็อบอ้าวแน่พี่น้องเนาะฟ้าฝนชลประทานก็ ยังบ่ตกลงพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้ก็เนื่องจากมาหาแม่น้องเพชรเพิ่นมื้อนี้ก็มาเบิ่ง หรือว่ามา เบิ่งเรื่องการห้องน้ำเพิ่นแหละพี่น้องเนาะว่าทางช่างเพิ่น ได้มา เฮ็ดหรือว่ามาทำมาดำเนินการฮอดขั้นตอนใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ เข้าไปติดตามรับชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะไปพี่น้องเอ้ยบ่แล้วก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศก็ ฮ้อนแน่ที่นี่พี่น้องเนาะแดดแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> โดย
เออ
ยังพี่น้องเพิ่นมาขายพี่น้องเนาะ ทางให้น้องเบียดเพิ่น
ยัง
สบายดีน้องโจ๊ก
ยังลูก
สบายดี
เฮ็ดหยังอะน่ะกินชมบ่
กินส้ม
อ๋อสบายดีนะแม่ตู้เด้อสบายดีน้องเพชรสบายดีเด้อเด้อ
ยัง เพิ่นมาเบิ่งห้องน้ำให้
โดย กินชมบักยมพี่น้องเอ้ย
โดยส้มยม
หาสบายดีเด้อเด้อ โดย บ่ไปโรงเรียนใช่บ่มื้อ
ไป
มาแล้ว
โลกว่ะ
โอ้ก็เว้าน้ำพ่อจักดีก่อนกว่าเว้าจะยากหลายเออปะก่อนกว่าลูก
โอ้มาแล้วเนาะ กินแล้วกินแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นหยังเนาะ
เพิ่นอันนั้นเข้าแต่ตอนเช้าเด้
เรื่องได้ไป
ข้าวตอนเช้าบ่
ตอนแรกเลยหยุดเพราะว่ามื้ออื่นนี่เพิ่นสิให้อันห้อยพวงมาลัยแล้วก็เฮ็ดน้ำหอมไปส่งครูมื้ออื่น
เมื่ออืดนั่นได้อัน เฮ็ดน้ำหอมไปส่ง
โอ้
เพิ่นก็เลยให้หยุดตอนแรก
ใกล้สิฮอดแล้วนะสงกรานต์แล้วเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
บุญสงกรานต์เลย
โดยวันที่ 11เด้
โอ
มื้ออื่นนี่แหละ
พวกอันเอ้ยครูละเฮ็ดก่อน
้ โดย
เพิ่นเฮ็ดอันพวงมาลัยกับน้ำหอมไปส่งเพิ่น
ไม่ 7 โมงเช้าเลยไปน่ะ
ส่งเพิ่นให้ครูเพิ่นบ่
เลยมา
มัน
โอ
แล้ว
สิทันบ่
เพิ่นว่า
้
ลูกไปเต็ม
7โมงเช้าอ่ะให้ห้อยพวงมาลัยให้เพิ่น
เหตุมือนี่ก็ได้
โอ
เห็นมันก็เหี่ยวแหละเนาะ
้ก็เหี่ยวได้เนาะมื้ออื่น
เออมื้ออื่น
เหี่ยว
แต่เช้า
เช้าพุ่นเลย
แล้ว
เขาก็แห่ร่างสิ
แช่น้ำแช่น้ำก็เหี่ยวคือเก่าหั่นแหละมื้ออื่นเลยดอกไม้ไม่ใช่ห้อยให้ดอก
แต่เช้าเนาะ โอ้ แต่เพิ่น
เผื่อเสียแล้ว
รดน้ำให้ครูก่อนบ่หรือว่าส่งพระส่งหยังก็มื้อเดียวกันได้บ่
จักเดมื้อเดียวบ่เดือนอะไร
สงกรานต์วันที่ 13พุ่นเหรอวะ
ที่สามเลยเนาะ
นั่นแหละ
อ๋อแต่อันนี้ทั้งลูกศิษย์เพิ่นน่ะ
นั่นแหละทาง
โดย
สมครูก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นเฮ็ดก่อนแม่น
โอ
โดยเพิ่น้ให้ไปส่งเลยค่ะเพิ่นเก็บเงินคนละ10,000เด้
โอ
กินข้าวปุ้นแล้วเฮ็ดกินอัน
้โดย เพิ่นเฮ็ดกินในโรงเรียนเลย
เลี้ยง
เออให้กิน
โดยกินใน
โอ
โรงเรียน
โรงเรียน้
คักแล้วนี่เนาะ
โดย
ไผกินหลายสองคนนี่ น้องน้ำเพชรกับน้องโจ๊กกินหลายบ่
ถ้าเจ้ากินหลายกู
น้องโจ๊กกินหลายกว่าผู้นี้ได้ซะ
อันนี้ก็กินหลายอันนี้แห้งหลายกว่าหมู่
กินหลายอยู่บ่นี่
ตามมาคุ้งเพชรยังกินได้
กินได้หมด
กินได้เบิดเนาะ
เด้อตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้แม่นของโปรด
โดย
ชาลีลอลี
ตำมะฮุ่งเมื่อกี้นี่
อันนี้ใบหยังซะนี่
ใบอันตะดินเด้ใบ
ใบตะดิน
สิแล่นเรื่องโดย
ตะดินเฮือนนี่บ่
ไปตา
นั่นแหละ
โดยมันแล้ว
ดิน
โอ
สิแล่นเรื่องใบอันขอบทอง
้สิแล่นเรื่อง
ตะดินนั่นแหละอัน
เด้
เรื่องที่ดินเพิ่นเนี่ยพี่น้องเนาะ
โดย
นั่นแหละ
เรื่องขอบทองพุ่นน่ะเนาะ
โดยให้อันมาเซ็นพยานเด้หาฮู้ไปโป้
โอ้
แล้วก็เจ้าของที่ดินเพิ่นนำ
ไปปลูกแน่ โอ
ไปโป้แล้วก็ไปเซ็นพ่อบ้านอีกเทื่อหนึงแล้วจังมอบให้เพิ่นแล่นบัด
้โดย อันนี้ก็คือตอนนี้ก็คือสิอยู่
โดย
ช่วงดำเนินการเนาะ
โดยแม่นแล้วดำเนินการ
เอาขึ้นเอาไปทั้งมาพระวาดมันบ่
แม่นละเอา
โดยแปะโป้
ลาย
อ๋อ
อันผู้อันรับฮู้นำแล้วก็
เซ็น เอาลาย
อ๋อแล้วก็
เจ้าของที่ดินเด้
เซ็น
เจ้าของที่ดินพร้อม
เจ้าของก่อนแม่นละ
ที่ว่าเพิ่นขายดินให้เราเด้เพิ่นแปะโป้อีกเทื่อหนึง
เอาแบบยั่งยืนเนาะพี่น้องเนาะ
โดยยั่งยืน
โดยอ๋อ
เอาพอจิตมาไปโป้บ่
เออให้ประจิตและประจิตมา
แม่นเนาะพี่น้องเนาะ ทางวาจิตเพิ่นเป็น
มาแม่ไปเอา
โดย
ผู้เต้นผู้แล่นเนาะพี่น้องจัดการเพิ่นน่ะเนาะ
โดย แบบหับฮู้นำกันพยานค่ะสิเนาะ
อ่ะ แม่นเนาะ ทาง
โดย
สร้างเพิ่นมาบ่เอ่ยมื้อนี้
โดยมา
มา
มาเนาะ
โดย
อ๋อเพิ่นมาวัดมาบ่องที่ทางจะเฮ็ดบ่
โดยมาแล้ว
อ๋อ
เพิ่นอันขุดแล้วเด้
ขุดแล้ว
โดย
อ๋อ ไปซะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะทางห้องน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันนอกเด้อลูกเด้อ
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ย โอ้
เอามาจะพยายามมา
นี่
ไปนะแม่ไป โดยเพิ่นก็อยากไปนำพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่อ๋อสบายดีเด้อบ่แสนเด้อ
อ้าวสบายดีพี่น้อง
โดยสบายดีเนาะ
โดยมาเบิ่งห้องน้ำแม่น้องเพชรมื้อนี้เนาะ
โอ้
ก็เพิ่นขุดแล้วว่าเพิ่น
พูดแล้วเนาะ
แม่นเพิ่นขุดแล้วก็เพิ่นสิผู้ใดก็คือมื้ออื่นเพิ่นสิตั้งเสา โดย
มื้ออื่นบ่
โตพี่น้องเนาะเพิ่นได้ไม้ใหม่ได้นี่เนาะ
อ๋อ ใหม่ๆแต่ละก็สู้ของบ่แสนบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อ โดยเปิดได้บ่นี่ มันเปิดได้นี่
แม่นมันปิดบ่เนาะอ๋อ สร้างเพิ่นมาอยู่บ่บ่แสน
โดยเพิ่นเมื่อแล้วเนาะ
เมื่อแหละเนาะ
แม่นเพิ่นเมื่อแล้ว เพิ่นมาขุด
โดย
มาขุดไว้แล้วก็มื้อให้มันแข็งซะก่อนแล้วเพิ่นสิมาย่อเอาเสาบัด
โดยเนาะ
เอาเสา
เอาสบายดีบ่เวียด
โดยสบายดีเนาะ
โอ้เป็นจังไดมามื้อนี้อากาศคือสิหนาวๆลมๆบัดนี้
ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนข่อยว่าแหมแบบมันคือฝนสิตกนี่แหละ
ร้อนบ่ อ๋อคือฝนสิตกแหละเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อ่ะจังใดก็สิเข้าไปเบิ่งก่อนเนาะฮอแสนเนาะเอาเวียดเนาะ
<laughs> โดย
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 สบายดีพี่น้องเนาะ
สบายดีเด้อเบิดทุกคนเนาะ
โดยสบายดีเนาะ
โด ย มานำกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เบิดทีมงานเฮาเลยพี่น้องเอ้ย เท่า ถ้าบ่ได้ยินก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่า ไม่ก็จักได้หลายพี่น้องเอ้ยเนาะยังแบบใช้ยังบ่คุ้นบ่คล่องปานใดพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมาเก้ากัน เนาะสบายดีเด้อบ่เพิ่น
นี่ โดยสบายดีสบายดีบ่ต้ากันเนาะพี่น้องเอ้ย โดย โอ้นี่แหละพี่น้องเนาะ นี่
เอามีจะบอก
เพิ่น ตั้งหลุมตั้งเสาไว้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้องโจ๊กคือตาดีได้เห็นไก่ป่า
อ๋อ มีบ่
เลยมีหลายๆได้
เอ้า โอ
เจ้าเห็น้น่ะบ่อยู่ไส
ค่ำๆมาแล้วก็มาหาเหล่ากินเพิ่น
น้อง ผมข้าไปมาหรอกคือมันคงนาน
เลาะทงหน้าค่ะ
เอ อไก่ป่านะ
เลยอยู่นี่ก็มีนี่ในบ่อนนี่
โอ
เป็นให้เราบ่เป็น
้ เดี๋ยวพี่น้องนะมันใกล้โคกใกล้ป่าเนาะ
จ้าจ้า
อืม
เอ้าแต่เนาะพี่น้อง
อันนี้เป็น
โอ้ยลงเด็ดเลย
หลุมเสาเพิ่นเนาะ
เป็นยังดอกลงกันลง
แต่มันแห้งได้อยู่ดอก
อืม
ก็คือ ที่น้ำมาอยู่ห่มก่อนนะพากันยืนอยู่แดดหลาย
เลย
โดย
คืออยู่นี่น่ะมันเป็นอัน
เพิ่นเฮ็ดมื้อเช้านี่เนาะอันเนาะ
ดงจะบ่คือว่ามีไก่ปอกไก่
เลยมันเป็น
อ
ป่า
เลยมันืเป็นดงเลยเป็นป่า
ม
เอาบ่ได้คิดว่าแบบช่วงที่เป็นแบบลับๆแคมทางแล้วก็เป็นบ้านคนแท้บ่แม่นบ่
พากัน
อยู่นะคะบ้านโพ้นแต่ว่าท่านนี่นะป่าเบิด
เอ้า
ป่าเบิดอันนี้ก็ป่า
จำพ่อเนาะเข้าไปสวนยางน่ะได้ยินพ่อใหญ่นั่นเพิ่นว่าไก่ป่าหลาย
อ๋อ
โน่ยินร้ายนะ
เออ
ฉันว่าผู้ต่อเป็นพนะแบบจับเป็นพะได้อาจารย์
อ๋อ
แม่นบ่ได้
ออกมาเสยเนาะพี่น้องเนาะทำนี่กันเนาะ
โดยนี่นี่
มีสามโต
คำชี้
คุณ
อืม
คำก็ออกมาหลอกกินเลยนะ
โอ้
จักว่าไก่ทั้งบ้านนี่จัก
บอก
บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นแน่เนาะ
ไก่ป่า
มีห้ามีสี่
โย
อืม
โต
มีสี่ตัว
บ่ต้าก็เคยเห็นแต่ได้คลิปเพิ่นแล้วไก่ปอก
จะเห็นคู่มือบ่
โดย
ไก่ป่าเพราะว่าบ้านบ่ต้า
โอ
เป็นน้ำน้ำน้ำนี่น้ำน้ำ
้เห็นคู่มือเนาะ
บ่มี
นี่โตหนึ่งน้ำหนักสาม้
โอ
สี่นะ
ตัวผู้ตัวหยังมีเนาะ
ลูกสูง
นี่เอาไก่น้องจุกเอาไก่แม่ไปป้าไว้เนาะให้มันติดผู้สาวให้มันมานำ
<laughs>
เพิ่นได้ยินเพิ่นเว้าอยู่เฮือนข้างๆค่ะ
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นผัวเพิ่นเฮ้ยว่าเอาอันไก่ไปไก่แม่ไปล่อแล้วมันก็นำมาเพิ่นว่า
<laughs>
อืม
เราลองเบิ่งเนาะแต่ว่ามันสีนี่
บัด
เลย
เฮาขุดใช้ท่อใช้อยู่หม้องได้เฉยเอื้อน
เอาโบ้ได้ไหม
ฮะ
ไม่เอาโบ้
อยู่พี่บ่
โดยมาแล้ว
นี่เด้
โอ
ทอง
เอาไปให้ตีกันเลยตักเอาไป
้ท่ออยู่พี่เนาะ
โดย
ป่า
บางทีก็ทางนี้ได้
เนาะ
อืม
เอามาอยู่นี้บัดนี้
มันคอยทางนี้
อยู่นี่เนาะ
บ่เผยเจ้าบ่
โดย
มาขุดช่วยเพิ่นบ่
ก็อยากมาขุดช่อยอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยืนดีๆ
<laughs>
อืมเริ่มใหม่
เพิ่นสิลงมือเฮ็ดมื้อใดซั่น
มื้ออื่นนี่เพิ่นก็มาอีกนี่
อ๋อมื้ออื่น
คือมื้อนี้เพิ่นมาขุดอันเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเฮือนก่อนหั้นนะเฮ็ดเฮือนแล้วเพิ่นจังขุดอัน
สร้างนี่ ผู้เดียวบ่คือ
ช่อง
สองคนคือเก่าบ่
คน โดยแม่นแล้วสร้างผู้เก่าหั้นแหละ
อ๋อผู้เก่าเนาะ
เพิ่นสิเฮ็ดเรือนไผอีก
บ่ได้เฮ็ดเฮือนของน้ำก่อน
อ๋อเฮ็ดเรือนก่อน
เอาให้เรื่องของน้ำก่อน
โดย
แล้วจะขุดน้ำหลัง
เดี๋ยวขุดกำลัง
โดย
อ๋อได้คือกันเนาะพี่น้อง
เนาะได้คือกันบัดซั่นก็ แล้วแต่เพิ่นสะดวก
แล้วแต่ สะดวก
นู่นไม่ใหญ่
ยืนดี
เนาะพี่น้องเลย
บัตรอันนั้นเด้ซะ
ยืนดีๆ
ร่างบัตรอัน
โดย
เรื่องใบตาดินน่ะนะ
โอ้บัตรดินก็คือมื้อวานนี่ผู้ขาก็ขึ้นไปแปะโป้น้ำเพิ่นเพิ่นเอาอันเอกสารมาแต่เมือง แล้วมื้อนี้เพิ่นก็เอามาแล้วก็ให้อันแบบพยานหั้นน่ะแปะโป้นำอีกพอดีเลยพอจิตมาให้เราแปะโป้แล้วก็อีกเจ้าของดินเด้
อ๋อ อ๋อ เจ้าของดินพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ
โดยเจ้าของดินแปะโป้แล้วก็ไปเซ็นพ่อบ้านอีกเทื่อนึงแล้ว
อืม
แล้วก็
ก็จังเอาเอกสารไปมอบให้เพิ่นแล้วก็คือแล่นเลยบัดนี้
แล้วเลย
ได้เลย
โดย
มีแต่ท่าฮอดมือมัน
อ๋อ
โดยมีแต่ถ่า
แล้วก็ได้เรียบร้อยบัดนี้
โดย
โดย
ก็
อ๋อ
หวังว่าคือสิบ่นานเกินรอหรอกเนาะ
เนาะ
3-4 เดือน
โดยมาแล้ว
อืม
บ่เอา
เดือนสามบางทีก็หา คัน
เพราะว่า
อืมประมาณ
ว่าโชคดี
เฮ็ดได้ซะมัน
นี้เนาะ
ก็ประมาณสามนี่แหละ
สามเนาะ
ก็ตามขั้นตามตอนเนาะยับเข้ามาพี่เนาะมันแดด
อ๋อ มันแดดๆได้เนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่าเฮา
อืม
เร่งรีบเพิ่นก็จักสิเร่งรีบไปได้เนาะเพิ่นก็ไปตามขั้นตอนมันคือกันพี่
โดย
อ๋
น้องเอ้ย
แล้ว
อ
ว่า
กินข้าวกันยากกว่ายังเอ่ยมื้อนี้ หึกินข้าวยังมื้อนี้
ไปกินข้าวกับตำบักหุ่งกับไปหาซับดอกกระเจียว
อ๋อ อ๋ออันที่ว่าเอ่ยว่ามาแต่
โอ้นะเมียนเฮือนเพิ่นอัน
ช่วยเฮือนเพิ่นน่ะ มื้อนี้บ่
โดย
อ๋อ
ช่วงเช้าเด้เมียนเฮือนเพิ่นแล้วก็เก็บเกิบเก็บหยังให้
เพิ่นมาแต่ เพิ่นมาแต่ไทยบ่
โดยลูกเพิ่นมาแต่ไทยแล้วเพิ่นเมียนเฮือนเพิ่นเลย
อ๋อ
นะเฮือนตัวเก่าหั่นล่ะบ่
จ้างไป
จ้างเพิ่นเนาะ
เฮือนอันทางเทิงบ่อันแม่ใหญ่แล้วขายขนมข้าวต้มหั่นเด้
โอ้ยันว่าเฮือนนั่นว่า
อ๋อ
โอ้บ่
หลังเก่าเจ้าอยู่นี่นะ
<laughs>
เป็นจั่งใด๋เฮือนหลังน่ะ
โดย
ก็บ่ได้ไปใกล้เลย
บ่ได้มีไผอยู่เลยบ่
หกหั้นแหละ
อ๋อ
แต่ว่า
มีแต่เอื้อยอันบ่อนเพิ่นอยู่หั้นแหละเจ้าของเฮือนเพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมา
อืม
เพราะว่ากับอีกอย่างมัน
โดยโดย
เพิ่นก็บ่ได้มีผู้ใดมาอาศัยเด้เนาะ
โดยแล้วก็หกหั้นแหละไปจอบมึงอยู่
อื ม
ใบบักลำไยได้หล่นใบบักลำไยบักไข่อยู่ผัดขวดทั้งหมด
หมักไผ่หมักลำไยเนาะอยู่หั่นเนาะ
โอ้
โดย
โอ้โธ่
โดยโดยโดย
แล้วบัดนี้ก็มาสร้างมาสาพี่แหละ
ฮะ จังใดก็ สู้ๆเนาะพี่น้องเนาะขอให้เพิ่นได้ห้องน้ำไวๆนะพี่น้องเอ้ยเนาะถ้ามีห้องน้ำได้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายแน่แหละพี่น้องเอ้ย
สบายแน่
อันนี้เที่ยวแล้วไปแต่ป่าบ่ไหวเด้ฮ้อนแดดแบบนี้ว่าซั่น
โอ้ยไกลแล้วพุ่น
ไปแล้ว
<laughs> ไกลเด้พี่น้องเอ้ยผู้
ไปป่า
ยาม
เนาะ
หั้นแหละ
ฟ้ายามฝนโอ้ย
โดยยามฝนผัดย้านงู
เพราะว่า
ยามฝนแฮ่ง
หั้นแหละ
บ้านแต่ละหลังมันต้องมีห้องน้ำมา
ย้านหลายอย่างเนาะ
โดย
แหล้วจั่งสมบูรณ์เนาะ
พี่น้องเอ้ย
ย้านงูย้านหยังยามฝนยามแล้งแค่แน่มันยังสิเป็นแปลนแน่
แม่น
มันมี
พี่น้องเอ้ยเนาะจะให้ทางบ่ตาเพิ่นร่วมกับแม่น้องเพชรเพิ่นก่อนเนาะ
เนาะ
โดย
ก็สิไปหาแม่น้องเพชรก่อน
ว่าเพิ่น โอ้เพิ่นสิ
หาน้องเพชรพี่น้องเอ้ยเนาะ
จ้าจ้าเนาะ
โดยสบายดีเด้อเด้อสบายดีบ่ตาเด้อ
โดยเนาะโดยสบายดี
โดยโดยโดย
ก็คือว่าเนี่ยมัน
พี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่บ่มีห้องน้ำน่ะมันบ่คือเด้มีเฮือน
แม่น เพิ่นเช็ดหมองนี่เนาะพี่น้องเนาะทางแม่น้องเพชรเพิ่นว่า
แต่อีกอย่างอยู่ในเมือง
ถ้าว่าทางสร้างเพิ่นมาตั้งเสาไว้แล้ว
ไป
แล้วก็
เข้าอยู่ไส
ขุดบ่อเพิ่นอยู่ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือ เอาหมองไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปไปพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็บัดบดบัดแดดอยู่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนอ้าวเนาะ อ้าวคุณน่ะ ลอยมาได้เนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาพี่มาพี่
ตาจะกัน
โอ้
โหผู้หนึ่งหมูมันเผ็ดเอาอันหนึ่งหมูเห็ดอันหนึ่ง
แพ้ไก่เจ้าว่ามีคอไก่คือมีไก่
โดยสบายดีเด้อ
นี่ ไข่นะ
โอ้สบายดีบ่คำเนาะพี่น้องเนาะ
ไก่ไข่ สบายด
โอ้น้องโจ๊ก
ี ไก่ก็ไข่เลย
บ่คำมาลมหยังกับน้องน้ำ
ใช่เลย
โดยไข่
เพชรนี่เนาะ
กันนั่งโอ้ลมกับน้องเพิ่น
หกหน่วยเท่าเป่าถูก
นั่งอารมณ์กับน้องเพิ่นบ่ โอ้พี่น้องเอ้ย
มาถ่ายเบิ่งเนาะ
น้องโจ๊กเพิ่นก็จักบ่หยังอันนี้ <laughs> ตอนแรกบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ
แรงบ่ไปมื้ออื่นไป
โอ้ มื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่นเราไปผูกแขนครูอาจารย์เพิ่น
โอ้ไปผูกแขนครูอาจารย์เพิ่น
เอาน้ำหอนหดในคู่แล้วก็เอาพวงมาลัย
แล้วก็
ห้อง
พวงมาลัยคนละสาม
โอ้
พอดีเป็นหก
ครูอาจารย์สวัยกับครูศิลป์กับครูโค
จักคนเนี่ยครูน่ะ
สามคน
สามคนเนาะ
น้ำหอมกับคนละตุก
น้ำหอมเป็นคนละตุกอีก
โดยก็กินกระปุ้น กินกระปุ้นแล้วก็ผักเฮียน
น้ำหอมนี่ คือในไหนเพิ่นจัดให้น้ำหั่นบ่หรือว่าเฮาแบบซื้อเอาเองบ่
ซื้อเอา
ซื้อเอา
บ่ซื้อก็เฮ็ดเอา
อ๋อ เฮ็ดเอา
ก็เฮ็ดเป็นอยู่
เฮ็ดเอาว่าคะแนนสิเป็น
ใส่กระถางไว้ หิวหาบทางใส่กระถางไปเลย
อ๋อ
เด้อ
น้องน้ำเพชรเคยเฮ็ดแล้วบ่
บ่ฮู้กับเพิ่น
ใส่ซาเล้งไปก็ได้
บ่เคย
ปีก่อน
สามทางไปเลย
คือว่าปีนี้เนาะ
<laughs> ไปพดจากๆเลย
โอ้ไป อ่า รดน้ำให้ยาคูเนาะพี่น้องเนาะ
แม่ น้ำให้อาจารย์
อาจารย์เพิ่นพี่น้องเอ้ย
แล้วก็พักเป็นบุญสงกรานต์
แล้วก็พักดินสงกรานต์เลย
โดย
โอ้บดินอยู่ใช้สงกรานต์ปีนี้
ก่อน
พวกดินอยู่แก้งกับบ่าวบ่
บ่มีเงินลง
ลิ้นอยู่โรงเรียน
อ้าวคือช่องใช้เงิน
บ่มีเงินลง
ไผอาบก็อาบแล้วนะน้ำของเนาะพี่น้องเอ้ย
บ่กล้าอาบ
เออบ่กล้าอาบเนาะ
น้ำเลิกว่ายน้ำบ่เป็น
อื
กลิ้นทั้งแคมตีทั้งคางพุริตา
ม บ่ ดินทางแคมเพิ่นว่าน้องน้ำเพชรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่นแม่น
น้ำไปเย็นน้ำ
ปะเป้า
อืม
ชุบลิกลิกลิก
ดินหน้าดินในก็ระวังเด้อเนาะเพิ่นว่าลงไป
น้องปักเป้าเพิ่นว่าเนาะ
นี่
ดินแกล้งกระเบาก็ได้
แม่น
น้ำลายใช่เนาะบ่มันเผย
<laughs>
แม่นแม่น มาเบิดสามเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นน้องปะน้องปะเป้าเนาะ
น้องปักเป้าพี่น้องเนาะน้องน้ำเพชรมันยังบ่ถึกแล้วน้ำผักเจ้าน่ะ
ที่ตีกันก็ห
เอ้าสังว่าแท้
มู่สูงไปถึงกระดาน
บ่อ๋อไปเฮียนไผสิหยอกกันเนาะ อย่าดื้อเด้อบาดนี้เด้อ
เป็นได้คือตีกัน
หมู่ส่วนลินนั่นหมู่ส่วนลินนั่นลินนี่เราเพจจากลินแนวอื่นตีกัน
พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ บ่ได้ ซื้อกระต้มขนมมาต้อนน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตีกันผมจะหยอง
เพราะว่า อากาศมันร้อนก็เลยบ่ได้เว้พี่น้องเอ้ย
ห้ามอยู่บ่หาน้องอยู่บ่
หามันแล้ว
เออเนาะ
ย่าย่า
ข้าวมาเนาะพี่น้องเนาะ
ไปสิดื้อบ่ซะน้องเพชร
ย่า อย่าเองโศกเอา
บ่
ฮะ
เขา
บ่สิดื้อ
ไปสิดื้อไปโรงเรียนก็ตั้งใจห้ามแต่เรียนแหละ
กินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อนี้
กินข้าวตำมักหุ่งดอกกระเจียว
เอ้าแซ่บแล้วดอกกระเจียวเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วก็
มันหวาน
โอ้
ตำบักหุ่งดอกกระเจียวหั่นน่ะเนาะ
แตงโม
เสียงรถสิกแซ่เพิ่นพี่น้องเนาะ
เบิ่งน้องอยู่ห่ะ
โอ้ยผักไก่แล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ระวังเด้อ ไกลๆไกลๆ
ยามแลง วัยรุ่น ผู้ว่าผู้สาวมาดินแกล้งกระเบา
เบิ้งมึงดูหน้าคนบลอดิ
มักมาสาบผม
เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ แวะซื้อข้าวต้มขนมมาต้อนน้องเพิ่นพี่น้องเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ก็สิเอาเป็นเงินเนาะให้ทั้งน้องเพิ่นพี่น้องเอาล่ะน้ำเพชร
โดย
ถ้าขอเจอใจไหลลองเรื่องค่ะที่เที่ยวที่จะไปวันนี้ค่ะ
ไว้ โดยเนาะ ไว้เงินไปโรงเรียนเด้อกับน้องจกเนาะ โดย
แม่นแม่น
กล่องเป็นอะไรวะ
เป็นจั่งใด
กล่องมือ
น้องปักเป้าเด้
<laughs>
ผมเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
ผมยาว
ฮ้อนแท้ได้อหาเนาะ
ผมพึ่งเด้เนาะ
ผมพึ่งเลย
ผมยาวคือน้ำแอปติ๊ก
เส้นผมเพิ่นเป็นแลบเนาะพี่น้องเนาะ
เลย แหลมแหลมแหลม ผมแหลม
เทียบหน้าเลย
บ่ไปหาของกับปลอมบ่มื้อนี้
ใบอยู่ได้ตัวหนึ่งเอามาปล่อยน้ำต้นนะพอดีเป็นสี่ตัว
และ เอามาปล่อยไว้บ่
โดยได้สองตัว
โอ้ก็ไปคือเก่าแล้วไปปล่อยไว้เนาะ
โม่ไปอยู่ที่ต้นแดง
<laughs> อยู่ในต้นบ่
โดย
โอ้บ่อยากได้เด้ซะ
เอาอาหาร
เอาอาหาร
จากใต้ก็ขอเอาคนกิน
จะเอามาเลี้ยงบ่น่ะ
โดย
โอ
เอามาเลี้ยง้
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะจังไดก็
เอามาเลี้ยงเมียนกิน ว่าอยากได้จนพ่อมา
ใกล้ได้เสียของน้ำเลยบัดนี้เนาะ ดีใจบ่น้องล่ะ
ดีใจ
ดีใจเนาะ โอ้ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ
จะเข้าที่ยูทูบ
มื้ออื่นเนาะเพิ่นไปนะรดน้ำพระครูอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
โอ้
บุญสงกรานต์ก็ไปฮดสงพระ
น้อง น้ำเพชรก็ เอาโอขันหนึงน้องโจ๊กก็ขันหนึงเนาะ แล้วก็มีพวงมาลัยเอาหยังไงพวงมาลัยเพิ่นบัดนี้
เอาดอกจำปา
เอาก็ได้ก็ได้
ดอกจำปาบ่
เป็นเสื้อก็ได้
อ๋อแล้วก็มาเอา
แล้วก็เอาดอกจำปาก็มาใส่เสื้อ
มาห้อยห้อยห้อยบ่
โดย
เลย
โอ้เอาหลอกจำปาหลอกคูณเนาะ
เอาซุปเขาซุปเขา
บูฮูจักมันเป็นแบบดอกคูณ
บ่เคยไปต่อใกล้ไป
โดยพี่น้องเลยเนาะฮะก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเลยเนาะ โดยฮะพี่น้องเลย สู้ๆเด้อทางน้องเพิ่นเด้อ
โดย
ให้เพิ่นได้ห้องน้ำใบๆนะสบายดีน้องล่ะ
เดี๋ยว สบายดี
สบายดีน้องน้ำเพชรน้องโจ๊กเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะได้ขอตัวกลับก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้ก็ได้ บรรยากาศก็แดดดีพี่น้องเอ้ยอบอ้าวมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะทาง
ไปโลก
เผยก็สิขอตัวกลับก่อนแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็มาอัปเดต เรือนของแม่น้องเพชรเพิ่นหรือว่าเรื่องของน้องของน้ำเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ สร้างเพิ่นก็ถือว่าได้มา ตั้งเสาเนาะพี่น้องเนาะตั้งตีนเสาเพิ่นน่ะเนาะก็มา เอาปูนผสมไว้ให้มันให้ดินมันแน่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็น มื้ออื่นเพิ่นก็สิมาตั้งเสาเนาะพี่น้องเนาะ มาดำเนินการเรื่องของหนองน้ำเพิ่นแหละพี่น้องเนาะเอาก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามา ติดตามรับชมช่องบ่าวบุญเผยด้วยดีเสมอมาก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะที่ว่าบ่กดข้ามโฆษณาบ่าวบุญเผยไปเนาะ จังได๋ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดสุขุสุคนจงมีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแรง ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อทำกิจการงานอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่าวบุญเผยมาฮอดนี่ก็สิขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปพบไปพ้อกับบ่าวบุญเผยในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวบุญเผยขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีบ๊ายบาย